เจ็บปากก็ยังมาหาแล้วเศร้าออกงาน
แมลงทอดแมลงทอด ค่ะบ้าง กุ้งแซ่บน้ำปลานะคะเนาะ ตรงร้านค้าที่เขาจะขายอาหารนะคะตรงบริเวณสตรีทฟู้ดหนูด้วยค่ะหนูหนูเน้นกับค่ะเน้นกับ <laughs> พัดหมี่โคราชนะคะพัดหมี่โคราช
จมจม จมหลอกแค่ทะเลเลยยางไปอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตูนมาถึงแล้วนะคะแอร์แอร์เพนนะคะแอร์เพนโคราชนะคะ ตรงที่จัดงานนะคะเนาะสตรีทฟู้ดนะคะเย็นนี้ โอ้นี่น่าทานมากเลย นี่ แถวล่างถูกสุดใช่ไหมแม่ แถวแถวล่าง เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอันนี้ค่ะ
อีกตักนึงค่ะ
อีกตักหนึ่ง เอาอันนั้น คือแมลงทอดป่ะ <laughs> นี่ลำใหญ่มากเลยนี่ หมดแล้วนี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
<laughs> ฮะ
หมูสามสิบห้าบาทแต่ใส่หมูยี่สิบห้าบาทค่ะ
ใส่หมู คือแมลงทอดป่ะ อันนี้อันนี้ขายยังไงค่ะ
ราคาเท่ากันค่ะ รวมได้ จมจม จมหลอกแค่ทะเลเลยยางไปอยู่
นะคะนี่ค่ะหนุ่มๆนะคะหนุ่มน้อยหนุ่มน้อย น้องเล ไปนู่นที่ <laughs> มีบ้านลมด้วยค่ะ <laughs> ใครอยากเล่นบ้านลมไหมคะ คือแมลงทอดป่ะ เรามาเพื่อมากินนะคะงานนี้งาน อาหารนะอาหาร <laughs> นู่นเจอพ่อพานแล้ว เราไปหาพ่อพานก่อนค่ะมีใครอยากเล่นบ้านลมไม้ปลาลูกโป่งก็มีค่ะนี่ปลาลูกโป่งนะคะเนาะ นี่ รอบๆบริเวณงานนะคะโอ้ยไฟสวยนะคะ หนุ่มน้อยของแม่นะคะแม่แม่ยังไม่ได้กินนะเนาะ เอ่อตูนจะพาเดินดูรอบๆนะคะเนาะมีอะไรขายบ้างนะคะเนาะงานสตรีทฟู้ดนะคะแอร์เพนโคราชหนูด้วยค่ะหนูหนูเน้นกับค่ะเน้นกับ <laughs> พัดหมี่โคราชนะคะพัดหมี่โคราช
สามสิบห้าบาทจ้ะ
การแสดงเนาะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวตูนจะพาเขาไปคุยกับพี่เขา พี่สวัสดีค่ะหนูขอถ่ายคลิปได้ไหมคะ <laughs> นะคะนี่ค่ะหนุ่มๆนะคะหนุ่มน้อยหนุ่มน้อย น้องเล ไปนู่นที่ <laughs> นานๆที่ได้ออกมาเห็นแสงสีเสียงค่ะ <laughs> เออเดินดูนะคะมีอะไรบ้าง อันนี้แมลงทอดค่ะ <laughs> เฮ้ยลำใหญ่มากเลยนี่ ไปดูนู้นก่อนได้ไหม ไปไปดูตรงบริเวณที่เขาจัดงานกันก่อนนะคะมากันสองคนค่ะ อ่าไม่รู้ว่าพ่อพานอยู่ตรงไหนแต่ว่าเดี๋ยวตูนพาไปดูก่อนนะคะว่า อันนี้อันนี้ขายยังไงค่ะ
ราคาเท่ากันค่ะ รวมได้
เขาจัดเสร็จหรือยังเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะคะ นี่เครื่องบินลำใหญ่มากจอดตรงนี้เนาะถึงได้ชื่อว่าแอร์เพนนะคะโคราชนะคะ นี่ค่ะ ฮะ
กำลังกินแมลงทอดอยู่
เหรอ <laughs> ซื้ออะไรอ่ะ โอ้นี่เจอร้านแมลงทอดค่ะ เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอันนี้ค่ะ
อีกตักนึงค่ะ
อีกตักหนึ่ง เอาอันนั้นไม่เคยกินในครั้งแรกแล้วก็เขียดครั้งแรกค่ะ
ยก จมดีแท้ๆนะ ฝุ่นลอกงามซะเลยมีบริยางไปหอด
นานๆที่ได้ออกมาเห็นแสงสีเสียงค่ะ <laughs> เออเดินดูนะคะมีอะไรบ้าง อันนี้แมลงทอดค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตูนมาถึงแล้วนะคะแอร์แอร์เพนนะคะแอร์เพนโคราชนะคะตรงที่จัดงานนะคะเนาะสตรีทฟู้ดนะคะเย็นนี้ เดี๋ยวเราเดินไปดู ว่าเขามีอะไร ที่ทำเสร็จแล้วบ้างให้เราได้กินบ้าง <laughs> ด้านนู้นข้างในเป็นเวทีนะคะเสียงอีสานค่ะ ด้านในนู้นนะคะตุนจะซูมให้ดูนู้นค่ะเวทีอยู่ด้านในนะคะอันนี้ตุนตู้เขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเดินไปดู อ่าว่าเขามีอะไร ที่ทำเสร็จแล้วบ้างให้เราได้กินบ้าง <laughs> ปลาหมึกย่างปลาหมึกย่างปลาหมึกบดนะคะน้องได้กินไหมปลาหมึกบด พี่เขากำลังตั้งตั้งรั้วนะคะล้อมรั้วล้อมรั้วเวทีค่ะเวทีอยู่ตรงนี้นะคะเวทีอยู่ตรงนี้เวทีนะคะนี่ค่ะหนุ่มๆนะคะหนุ่มน้อยหนุ่มน้อย น้องเล ไปนู่นสิ <laughs> เดินดูนะคะว่ามีอะไรไม่เคยกินในครั้งแรกแล้วก็เขียดครั้งแรกค่ะ
จมดีแท้ๆนะ พูดลอกงามท่านนี้มีผู้ใดยางไปหอด
โอ้นี่น่าทานมากเลย ค่ะหนุ่มน้อยของแม่นะคะแม่แม่ยังไม่ได้กินนะเนาะเอ่อตูนจะพาเดินดูรอบๆนะคะเนาะมีอะไรขายบ้างนะคะเนาะงานสตรีทฟู้ดนะคะแอร์เพนโคราช อันนี้อันนี้เรียกแมงอะไรค่ะ
แมงจีนูนค่ะ
แมงจีนูน
อันนี้จีนูนใหญ่
เอาเอา
เจ็บปากกับพ่อใหญ่มาหาแล้วเศร้าออกงานเลย
หนูขอถ่ายรูปได้ไหม หมดแล้วนี่ค่ะ
ของคุณคามิค่ะ
<laughs> ฮะ
หมูสามสิบห้าบาทแต่ใส่หมูยี่สิบห้าบาทค่ะ
ใส่หมูปกติตอนหนูเป็นเด็กน้อยอ่ะเห็นจะเป็นรั่วผ่าไงนี่หนูมานั่งรออยู่ข้างหนูรอมุดนะเนี่ยเลยเป็นรั่วสังกะสี <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปดู อ่าว่าเขามีอะไร ที่ทำเสร็จแล้วบ้างให้เราได้กินบ้าง <laughs> ค่ะ นานๆที่ได้ออกมาเห็นแสงสีเสียงค่ะ <laughs> เออเดินดูนะคะมีอะไรบ้าง อันนี้แมลงทอดค่ะ นี่ แถวล่างถูกสุดใช่ไหมแม่ แถวแถวล่าง <laughs> นี่ลำใหญ่มากเลยนี่ ไม่เคยกินในครั้งแรกแล้วก็เขียดครั้งแรกค่ะ
จมดีแท้ๆนะ พูดลอกงามท่านนี้มีผู้ใดยางไปหอด
ถูกสุดนะคะ แล้วก็แถวบนนะคะแพงสุดค่ะ
ห้าสิบสองตัวห้าสิบแพงสุด ร้านนี้ขายไม่แพงครับ
<laughs> เอาสองตัวห้าสิบ เดินดูนะคะ ว่ามีอะไร อันนี้อันนี้เรียกแมงอะไรค่ะ
แมงจีนูนค่ะ
แมงจีนูน
อันนี้จีนูนใหญ่
เอาเอา แมลงทอดแมลงทอด
ยัง
หมูด้วยค่ะหนูหนูเน้นกับค่ะเน้นกับ <laughs> พัดหมี่โคราชนะพัดหมี่โคราช
สามสิบห้าบาทจ้ะ